ส่วนเรื่องดันอาวุธอะใครอยากดันก่อนก็ดันได้ครับดันได้เลยเพราะว่า
ดู เนี่ยครับ
เป็นระบบ
เราไม่มีแบบดันให้อันนี้ต้องดันเอาเอง อย่างที่ตอนก่อนเขาแก๊งมาที่ผมบอก น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แต่หลักๆเลยครับตอนนี้ก็ เกาะทุกคนไม่น่ามีแล้วใช่ไหมน่าจะเล่นกันเยอะหมดเยอะเพราะว่า พยายามถ้าใครไม่อยากครับเกาะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นกิจกรรมอะไรนะ25อันใหม่อ่ะมันแจกเกาะเยอะนะ ใช่แต่มัน
ตอนเช้าใครว่างก็เข้ามาได้ของ
แต่ว่าเกาะผมจะเก็บ วันศุกร์หน้านะก็คือเหมือน ศุกร์ที่จะถึงเนี่ยไม่ใช่ศุกร์นี้นะศุกร์หน้าอะไรศุกร์หน้าครับ ใช่ครับ
กี่ตัวครับพี่
เกาะ500ตัว AAD 150ครับ
ที่ต้องทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับอะไรนะ
อันนี้คือต่อคนใช่ไหมครับ
ต่อคนครับต่อคนแล้วเดี๋ยวถ่ายแล้วแคปลงกลุ่มด้วย แล้วมันจะไม่ได้มันจะได้แบบไม่ต้องแบบว่าพี่ผมขอยืมหน่อยครับมีเกาะไหม พี่แพทผมขอเกาะหน่อยพี่กอติ้นมีเหลือไหมพี่
ไม่เกิน4อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องมายืมต่อรับของแบบเหมือนเด็กน้อยแล้วอ่ะ
บ่ายสามไม่เล่นเลยแต่มอนเทสมี10กว่าไม่ได้เล่นกันเลย
เนาะ ผมให้ใจพวกคุณเหมือนกัน ก็ประมาณนั้น
ให้เวลาไหมพี่ที่ทำเนี่ยหรือว่า
ก็บอกไปแล้วนี่ก็วันศุกร์หน้าไง
ได้จดไว้
ว่า SMD กล้าตี GC ป่ะ
โอ้ย GC อันนี้ตัด
แล้วก็เรื่องอาวุธก็ตามนั้นแหละครับใครที่ยังไม่มีไม้ไม่มีมีดก็ถ้าอยากดันขึ้นเองก็ขยันกว่าคนอื่นหน่อย
ว่า SMD กล้าตี GC ป่ะ
แล้ววันนี้มีซ้อมใช่ไหม
ผมว่ายังไม่กล้า
ผมว่าไม่กล้า
ทำไมวะ
โอเคไม่เอากับแก๊งหญิง
ช่วงนี้
ไม่เอา
มันเดินแรงแบบแรงมาก
ไปบอกว่า
มันกดดับเบิลเฮด30แบบนี้
นั่นคือ
คนอื่นก็มองว่าแบบมันโหดเลย
มัน
แต่เราไม่ซ้อมนะ
ไฟแบบไม่สูญเสียความมั่นใจแหละตอนนี้
มันเอาพังเลยอะ
เหรอ
นั่นแหละดีแล้วเพราะเขาก็เก่งเหมือนกันเรา เดี๋ยวแพ้มาแม่ง ขายหน้าโดนมองโบอีก
แต่ว่า SMD ยังไม่พร้อมใช่ปะ
ได้ใช่ครับ
แล้ว สัปดาห์หน้าเนี่ย
ภาพอาจจะเหมือนดับเบิลเฮดเมื่อก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวไอคนที่ดันขึ้นอาวุธก่อนคนแรกอ่ะหรือว่า ไม่ใช่สิเขาพูดว่าอะไรวะเบอร์โทษทียังไม่ได้นอน ประมาณว่า active ตัวเองอ่ะคนไหน active ตัวเองอ่ะ บ่อยๆพยายามเห็นอยู่ในเมืองบ่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมีของให้ด้วย ที่จะให้ ถ้าผมเจอใครในเมืองบ่อยๆอย่างเงี้ย
ทราบ
แอนดีใจแล้วนะ
แล้วก็เรื่องอาวุธด้วยครับ ถ้าใคร active อาวุธตัวเอง จากมีดเป็นเอ้ยจากปากหลามเป็นมีด แล้วก็มีไม้ขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมีของให้ด้วย เล็กน้อยครับ
ไอแลนด์ยิ้มอะไรอ่ะ
และมันมีครบอยู่แล้วนี่
ผมอยากได้ปืนซี่กระบอกเดียวเลยไอ้
โอเมอร์
พูดปากว่าต่อแล้วเลย ผมตีแบบรถ300-400 M แล้วเนี่ย
มันก็เป็นเจ้าของรถ500โลมึงก็ได้อยู่แล้วนี่
ใช่มันก็
ของฟรีมันถูก ไม่เอาเหมือนไอ้แก๊งสีส้มนะ แก๊งอะไรไม่รู้มันขึ้นแก๊งมาโอ้ยแก๊งมันฟาร์มนะ แต่มันทำข้าวมาขายโต๊ะบาร์200จานพอขายเสร็จปุ๊บรู้ไหมทำไงเล่นต่อ มันบอกมันทำอย่างเงี้ยมาจะสัปดาห์หนึ่งแล้วอ่ะ มันรักแล้วเสียงมันเป็นคนโตมากเลยนะ ขายข้าวเสร็จปุ๊บเล่นโต๊ะบาร์หมดแล้วทำไงครับ ก็ไปฟาร์มใหม่ครับ เออมาขายใหม่ ไม่เอาแบบนั้นนะแก๊งเราไม่เอาแบบนั้นนะ มีก็เล่นไม่มีก็ไม่ต้องเล่นอย่าเดือดร้อนตัวเอง และเพลงก็ซื้อเก็บไว้เด้อ
ครับ
ซื้อเก็บไว้เออพี่ก็ซื้อมา3,000 ขวดเดี๋ยวแม่งไม่ขายอีก โลโลครับ ล่าสุดไอเห็นใช่เห็นน้องในกาไอแก๊งกาเซียนมันบอกอะบอกว่าเล่น story ยังเพสภายังไม่ขายเพลงให้เลย
ลุงเดย์ฟาร์มเช้าจากเช้าพี่ของหายหมดเลย แล้วจำไม่ได้ด้วยว่าอะไรคืออะไรครับพี่
สองคนครับ
ต้อง ticket วะต้อง
Ticket ไปก็แบบว่ามันก็ไม่รู้ว่าของอะไรที่หายไปบ้างครับพี่มันเยอะครับ
ไม่แต่ตอนเนี้ยใครที่ rollback เขาให้ไปนั่งรอในติดแอดมิน
ใช่ใช่ใช่
ทีละตัวทีละคน
มันเต็มอะ
ไปรอแล้วเขาดึงมาแล้วเขาตรวจให้เลย
ก็มันมีคนโดนแบนไปสองคนมั้งสองถึงสองสองหรือสามคนเนี่ย มันบอกว่าเงินมันหายไปกี่ M วะ5หรือ6 M นี่แหละ ที่ไหนเขาบอกเขาถามนายกถามว่าที่ไหนมันบอกอยู่โตบาร์แล้วไปเช็คมันมีอยู่8,000นั่งขอทานอ่ะเขามาเพราะว่าเขามันมีหลอกเขาว่าไอ้ที่เปิดหมวกกิฟให้8,000วางให้9,000 12,000อะไรอย่างเงี้ย ไปโกหกเขานั่นแหละครับก็เนาะเรื่องเกาะ เรื่อง AD 150เกาะ500ศุกร์หน้าเจอกัน
ขอ500
ใครไม่อะพูดก่อน
อาวุธก็ต้องทำ
ก็เล่นดีครับ ก็เล่นก็เล่นเล่นเล่นครับ
airdrop ก็ต้องเล่นของก็ต้องหาเงินก็ต้องมา
มันก็ต้องใช้ของตัวเองเล่นด้วยไง
โอ้ใช้ของตัวเองเล่น
เพราะอันนี้พี่ไม่ได้เอามาเข้าแก๊งนะเข้าตัวเจ้าของด้วย เพราะตอนนี้ก็แจกให้ได้ครับ เพราะว่ามันเกาะมันก็ยังเหลือ แต่ AD อะไม่น่าเหลือ น่าจะเหลือของเก่าเอาของเก่าเล่นก็ได้เนาะ เออเกาะมันก็ยังเหลือที่เขาแจก2,000 กว่าเอามาเล่นเลยเอามาเล่นให้หมดเลย กิจกรรมแก๊งอะ ไม่ใช่มาอมนะเว้ยแล้วมารวมกับบอกว่าที่พี่ตอนสั่งมาให้500 อันอะแล้วมึงเอามาเก็บสะสมเอามาโชว์กูไม่เอานะ โตแล้วนะแยกแยะนะ ให้ทำคือให้ทำนะให้เล่นคือให้เล่นนะนั่นนะ
ให้กับ
แม่งเดี๋ยวอมอีก เกาะมันไม่กี่บาทเองมันตัวเท่าไหร่อะแลนตอนเนี้ย
7,000พี่
ตอนนี้แพงอยู่ครับแต่ว่า ก็ไม่
ครับ ก็เอ้ยผมอยากรู้เกาะเก่ามันปั๊มครึ่งหนึ่งจริงไหม
นะฮะสำหรับเกาะ500 ตัวตรงนี้นะฮะผมของ SMD นะครับที่ต้องไปต่อ
เกาะเก่าอ่ะไม่ต้องไปตีเป็นเกาะใหม่นะเว้ยใช้เกาะเก่าดีกว่า ถ้าจะใช้เกาะเก่าดีกว่าดีกว่าเยอะ
ดี31
เข้ายุคเข้าสมัยนะครับร่วมสมัยนะครับถือว่าร่วมสมัย นะฮะผู้บ่าวกรรมกรตรงนี้เลยนะครับผม พร้อมครับวันนี้
ปั๊มรัวๆได้เลยใช่ปะ โดนเผาอันนั้นโดนหมอเซิร์ฟนะ ดูจังหวะนะเว้ย
นะฮะตรงนี้ก็ครับเงินก็ต้องส่งนะครับเกาะก็ต้องหาครับเวลาก็ต้องมี
มึงก็ปัดเหมือนเทนนิ่งไปเลยก็ได้นะ เก่าอ่ะ
อาวุธก็ต้องดันนะครับผมวันนี้ สุดยอดครับทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันครับมาดูกันครับว่าศุกร์นะฮะจะมีใครทำได้ คอมก็ต้องมีบ้านก็ต้องรวยนะครับผม
มาแล้วเหรอครับเฮีย เอ้ยสวัสดีพี่แจ็คยัง
สวัสดีครับ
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 สุดดอก เป็นไงครับบอสตอนโหดครับ
ค่อนข้างลั่นครับ
ค่อนข้างลั่นคืออะไรครับ
ลั่นครับ
ลั่นลั่นพี่ลั่นร้อยครับลั่นร้อย
ลั่นร้อยอ่ะครับ
อ๋อนี่ยังไม่ได้นอนเลยครับบอกใช่ไหม
แข่งจริงครับ
มีจะหาได้สักกี่คน
โอ้โห
แก๊งขนาดนี้
ทางเขาอยู่ไหนครับ
อะไรนะครับลุง
ปัญหาอยู่ไหนที่ลันร้อย
อยู่ในเมืองนี่แหละครับเดินโตเต
อยู่ในเมืองลุงบ่เห็นผมเห็น
ไอ้โป๊กก็
บ้านปู
ตรงไม่มีนะ
<laughs> บ้านหัวใจ
เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับ
แต่ได้ข่าวว่าอาแจกกินเต็มเนี่ยครับผู้อาแจกเนี่ย
ธุรกิจครอบครัวไปดีไหมครับ
ไปได้เรื่อยๆครับไปได้แล้ว
ตอนนี้เห็นว่าต้องส่งเกาะ500เงินก็ต้องหาอาวุธก็ต้องดันเวลาก็ต้องมีบ้านก็ต้องรวยคอมก็ต้องอัพเป็นไงบ้างครับอยู่ที่ส่งวันศุกร์ใช่ไหมครับได้ยินไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทุกอย่างที่ส่งวันศุกร์นี่เจ๋งมากเลยเนี่ย
ผมไม่รู้ว่ามันจะผ่านบ่ผ่านนะแต่ขอลงมือทำก่อนครับได้บ่ได้จังพากัน
ดีแล้วผมว่าใครทำได้นี่เพชรนะ
มันเป็นการ active ตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ถ้าอยากอยู่ต่อ
เป็นการพิสูจน์ด้วยเลย
ไอ้ดอกกี่ทุ่มนะ2 ทุ่มไอ้กิจกรรมใหม่อ่ะไอ้25 25มึงต้องเล่นกันทุกคน
ต้องเล่นจริงนะอันนี้
ใช่มึงไปเอาของฟรีนะ
เนี่ยพี่ 1:15 ชดเชย
แป๊บเดียวแม่งเต็มอ่ะ
ที่หนึ่งเท่าไหร่นะที่หนึ่งเท่าไหร่นะ
ที่หนึ่งได้กอเป็น
25พี่
ฮะกูได้60นะ
ทำอะไรกันเนี่ยน้อง
เฮ้ยมันคาบุรี เหี้ยอะไรเนี่ย
บุหรี่ใหญ่ยังอะ
ซิก้า เฮ้ยมันคาสองอย่าง
เลยเหรอไปรับแป๊บนึง
ครับพี่โหลจะมีบ้างครับพี่ชีวิต
เดี๋ยวเราไป
จะเข้า MD แล้ว
เดี๋ยวไป
รับคน
เออรับคน
แล้วต้องมีตัดสัญญาอะไรด้วยวะ
ใช่ต้องตัดสัญญาได้ขอแก๊งดิ
ขอแก๊งไหนอ่ะ
สวัสดีครับผมขอรบกวนที่ปลดล็อก คุกหนึ่งอันได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
เนี่ยครับที่เนี่ยชุดคุกอะครับมีสักอัน
คุกเหรอ เดี๋ยวถาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะเฮีย
ครับผม
โอ้ยเฮียผมได้แล้วเฮีย แล้วมันมา
เลข10ครับเลข10เลข10
แป๊บนึงดิเฮียมันแล้วมันไม่เห็นเข้าผมเลยเนี่ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอ
เออพี่ไปส่งผมก่อนนะผมกิฟให้ป้า
เลข10เลข10ครับเลข10เลข10เลข10
พี่รอก่อนได้ไหมล่ะมันไม่เข้าเนี่ย
เลข10ครับมันได้เลยครับอย่าโกหกครับ
เฮ้ยพี่จะให้ผมแคปให้พี่ดูไหม
ผมมีมีดนะผมแทงคุณได้นะแล้วผมก็จะดูในตัวของคุณได้นะ
อ่ะผมให้พี่แทงพี่ชุบผมด้วยละกันผมมีอยู่1,000 เดียวทั้งตัวเนี่ย
เอามา25,000
อ่ะ
มันอยู่ในธนาคารครับ
เอาเหรอ น่ะธนาคารอะไร ธนาคารมีอยู่697เนี่ย ผมพี่
เอามาพี่ติดบิลอยู่230,000เนี่ยจะช่วยพี่ได้ไหมเนี่ย5,000เนี่ย
พี่ ไม่มีตังค์
เอามา
จะไปฟาร์มรถโล
เอามา5,000เร็วๆ25,000จะงกไปไหนวะได้25,000เงิน
พี่ฟังนะ
อย่างก
มันขึ้นว่ารับแล้วแต่มันไม่เข้าตัวกับผมครับพี่เลิฟพี่ชาย
มันมีเอามา
กูมีอยู่1,000 เดียวมันจะเอา5,000
เอามาอย่ามาโกหก
อ่ะพี่เบอร์โทรอะไรผมจะส่งให้พี่มา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียง
ไม่ใช่ดิ พี่ไปส่งผมหน่อยผมจะไปเช่ารถรอมาฟาร์ม
อะไร ขอเบอร์ไม่ใช่เหรอหญิงลีไง
ไม่ใช่พี่
เอามา5,000เร็วๆเดี๋ยวจะไปส่งเนี่ย
โอ้พี่ชาย
เร็วๆไม่มีใครไปส่งนะเอาดิ
เว็บมันล่มพี่เว็บมันบ้า
ไม่อย่าโกหกเอามา
ไอ้เหี้ยผมกดรับแล้วเนี่ยพี่
เอามา เร็ว
พี่ครับผมกดรับแล้วมันขึ้นรับแล้วแต่ตังค์มันไม่เข้าตัว
ยังไง
พี่แทงเดียวกับผมไหมเอาไหม
ชวนกันแทงแล้วเหรอครับ
แล้วถ้าผมชนะพี่ไปส่ง
ไอ้นี่แม่งไม่ให้ตังค์กูอ่ะจะให้กูไปส่งแล้วไม่ให้ตังค์กูเนี่ยคุยได้
ใครมึงดูสภาพกูเดินขาเป๋จะไปกระทืบใครได้เนี่ยมึงดูดิเนี่ย
พี่ชายผมไม่กระทืบพี่หรอกพี่ชาย
เราขึ้นรถไม่ได้วะ
ก็มันนั่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยมึงลงมาดิมึงโดนเตะนะตัดมึงเคยโดนตนเตะไหมเนี่ยไม่เห็นไหมเนี่ยขาเป๋กูเตะก้านคอง่ายๆนะ
ยกขาไหวปะ
ลงมาเลยน้องพี่รีบเฮ้ย
ผมก็รีบเขาไม่ส่งผมเนี่ย
เอ้ามึงเห็นกูเป็นแก๊ปเมื่อไงเรา
แม่งคิ้วกูเป็นโบ๊ะป่าวะ
ไม่ใช่
กูขับใส่แก๊ป
ไม่
แม่งมองกูเป็นโบ๊ะเลยฮะ
พี่ไปส่งผมได้ไหม
โอ้ คนเป็นร้อยเป็นล้านมาเจอ
อยู่ดีแม่งมาให้กูร้องเพลงหญิงลีให้ฟังเฮียอะไรก็ไม่รู้ไหนจุก
ไม่ใช่
บอกว่าเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายอะไรของแม่งก็ไม่รู้
ครับ พี่ชาย
ติดแกมเหรอ
<laughs>
ติดแกมพี่โก้เหรอ
ไม่
เฮ้ยมึงลงมาดิกูรีบเฮ้ยงานรีบเฮ้ย
พี่มีกล่องซ่อมไหมครับพี่
โอ้โห
โอ้รีบลงมาหน่อยครับน้องครับน้องครับน้อง
พี่ผมก็รีบพี่ไปส่งผมก่อน
อะไรนะครับ
กูบอกว่ามันได้ชดเชย25,000ได้ป่ะกูบอกให้มันมา5,000
ไปส่งที่พาวหน่อยได้ไหม
อะไร
มันได้ชดเชย25,000ไงก็คือเขาบอกว่ามันมีได้เงินฟรี25,000ใช่ป่ะกูบอกให้มันมา5,000ไม่ให้กูคืออะไรวะ
เฮ้ยก็มันไม่มี
มันขอฟรีเหรอ
กูจะขอมันไม่ยอมให้กูไม่ได้25,000เนี่ย
อ้าวเออมึงให้ไปส่งก็แบ่งหน่อยไม่ได้ไงหน่อยนึง
จะนั่งโบ๊ททั้งทีแม่งไม่ลงทุนเลยเหี้ย
เฮ้ยมึงมี
มึงมีแต่แอปปะเนี่ยมึงมีแต่แอปมึงไม่มีตังค์เหรอ
มึงใช้โค้ดการกุศลโบอ่ะไม่มีนะ
มึงกดโค้ด LM 200ปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีนะ LM 200
พี่ฟังผมนะผมกดเข้ามารับของกิจกรรมใช่ไหมผมรับแล้ว มันขึ้นว่ารับแล้วแต่มันไม่เข้าตัวเนี่ยให้กูทำยังไง
ถ้าปกติกูรับของแล้วถ้าระบบมันบั๊กเนี่ยมันจะบั๊กทุกคนถูกปะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมที่นี่บั๊กอยู่คนเดียว
เออไม่
กูว่าไม่ใช่นะ
แอปเดียวกันเนี่ยแอปเดียวกูเนี่ย
พี่มันเขียนว่าเนี่ยผมมาดูในประวัติเนี่ย รับของกิจกรรม
ตอนนี้กูรีบไปกูจะรีบไปไอ้เหี้ยมึงอะด่วนเลยลงมาด่วนเลย
พี่ผมก็รีบเหมือนกันพี่เข้าใจไหม
กูรีบไปมึงรีบมึงไปคันอื่นมึงได้ไปแล้วถ้ามึงรีบจริงอะแล้วมึงไม่รีบแล้วกูว่ามึงไม่รีบแล้ว
อ้าวคือตอนแรกผมรีบแต่ผมจะไปกับพี่ชายเขาบอกเขาจะไปส่งผม
ก็มึงก็จ่ายตังค์มาสิ
มึงก็จ่ายค่าบริการดิเขาไม่มีใครส่งฟรีหรอกโลกเนี้ย
ถ้าตังค์มันเข้าปุ๊บผมไปส่งผม
มึงเข้าแล้วมันเข้าแล้ว มันเข้าแล้ว
อ่ะเข้าสองจานได้ไหม
เห็นป่ะไอ้จุกมันเริ่มเหลียวแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นนะเห็นนะกูบอกแล้วตังค์มันเข้าแล้วเห็นไหม
อ้าวพี่เอาเบอร์มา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 
เลข10เอาเข้ามา
ไม่ได้ไปไหน
ไปส่งนะ
เลข10เอาเข้ามา
อ่ะพี่เลิฟไป
เออ
ส่ง
ไปส่งเลย
ห้ามขโมยรถใช่เปล่า ใช่ไหมห้ามขโมยรถ
โอเคนะโอ้ยยังไม่ยิงกู
ขึ้นจกขึ้นจกขึ้น เอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
พี่ไม่เอาโอ้พี่
ยิงนะ
อ้าวอ้าว
ยิงมึงจริงนะ
อ้าวโดนขโมยรถนะเอา ยังไง ขโมยรถนะ โดนนะ
เอาแล้วรถแรงไม่ไปแล้วเดินไปก็ได้วะอุ้ย
ได้ข้าวแจกฟรี เฮ้ยขอบใจมากสำหรับข้าวสองจานเลยน้องซูชิแม่งซูชิอรไทยอ่ะ
ไปรถใครเนี่ย
แซลมอนอ่ะพวกแบบแซลมอนแซลมอนแบบอรไทยอ่ะเออกินแล้วน้องชิ้น10 บาทอ่ะขอบใจมากน้อง
ไปเลิกไอ้นี่ก็เป็นคนดีนะลึกๆอ่ะ
ไอ้จุไปกินโอมากาเสะวะ
ฟรีเหรอ เจอก็เจอได้จ่ายด้วยแค่นั้นแหละ
แต่ว่าเป็นเดี๋ยวกูพามึงไปร้านนะอรไทยซูชิบางหลัง โอมากาเสะ
โอ้โห มันไกลเหรอวะ
อรไทยซูชิบางหลังทำไม
ไม่ไหวว่ามึงแดกกันเนี่ยซูชิไข่หวานใกล้ๆบ้านก็ได้แล้วมั้งเนี่ยซูชิบ้านไข่หวานอะ บ้านซูชิไข่หวาน
ซูชิอรไทยบางหลังไงเปิดมานานหลายปีแล้วนะ โอมากาเสะนะโอมากาเสะ
ไม่เคย ไม่เคยกินหรอ
อ้าวกินบ่อยทำไมโอมากาเสะก็คือกินโอมากาเสะบ่อยใช้ชีวิตติดแกมอยู่แล้ว
feel ซูชิแบบพวก EXP อ่ะ
ซูชิ .exe คืออะไรวะ
ไอ้ร้านที่มันจะมีร้านหนึ่งเป็นร้าน EXP อ่ะซูชิ EXP อะไรอย่าง
ไม่เคยผมเคยกินแต่โอมากาเสะเนี่ยดิ
ก็รวยไงถ้าคนรวยใช้ชีวิตคนรวย
โอมากาเสะอรไทยซูชิวางหลัง5 บาท 10 บาทเนี่ยสาหร่ายก็สาหร่ายกรอบๆเลย
สาหร่ายโนริสาหร่ายตานางเงือกอ่ะ
สาหร่ายโนริเอ้ยพี่เห็นโนริแต่นี้
สาหร่ายนางเงือก สาหร่ายนางเงือก
ฟรีหรอเจอได้จ่ายด้วย
ไม่ผิดนะครับ